สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาชม ต้นจำปาใบตกนะคะ จำปาหรือจำปีก็คล้ายๆกันนะคะ ลำต้นหรือใบลักษณะใบเขาจะคล้ายๆกัน ทีนี้ต้นนี้เนี่ย เขาใบตกอย่างนี้ พอดีมีคนถามมานะคะว่า ต้นจำปีเขาใบตกต้องทำยังไงนะคะ ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนนะคะ ช่วงนี้เป็น ช่วงหน้าหนาว ซึ่งไม่มีฝนตก แล้วก็ลมค่อนข้างแรง แล้วก็อากาศเย็นนะคะ แล้วพื้นก็ค่อนข้างจะแห้งนะคะ ทีนี้เมื่อวานนี้ใบเขาก็ยังเด้งอยู่เลยค่ะ ทีนี้เขาก็จะตกอย่างนี้นะคะ ทั้งๆที่เราก็รดน้ำทุกวันนะคะ แต่ว่าบางครั้งเรารดน้ำไป แต่ ดินข้างล่าง ไม่เปียก หมายความว่า ผิวดินข้างบนนะคะ เขาชื้นเขาเปียก แต่ว่าพอคุ้ยดินลงไปข้างล่างแล้วมันแห้งนะคะ มันก็อาจจะทำให้เขาใบตกอย่างนี้ เพราะว่าน้ำเขาไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะพามาชมอีกทีนะคะว่าใบเขาเด้งขึ้นมาไหมนะคะ ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะรดน้ำตรงนี้นะคะ ให้ชุ่มๆนะคะ เมื่อวานตอนเย็นนี้เรารดไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง แต่ว่าเราอาจจะรดน้ำน้อยไป น้อยไปหน่อยอะค่ะ แต่ว่าตอนเย็นใบเขาไม่ตกนะคะ แต่ตื่นเช้ามาใบตก ปกติแล้วเนี่ยต้นไม้พอเวลารดน้ำตอนเย็นเนี่ยตอนเช้าใบเขาจะเด้งขึ้นมานะคะ เพราะว่าเขาได้รับน้ำค้างในตอนกลางคืนถูกไหมคะ แต่ต้นนี้เนี่ย คิดว่า เขาน่าจะได้รับน้ำน้อยไปหน่อยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานก็รีบๆนะคะ รดน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเช้านี้จะลองรดน้ำเยอะๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าคนที่ถามเข้ามาเนี่ยใบตกเนี่ยหมายความว่ามันตกแบบนี้ไหมนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายต้นที่เขาสดชื่นสดชื่นให้ดูนะคะ อันนี้คือเราปล่อยน้ำให้เขาอย่างนี้เลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เป็นต้นจำปีนะคะ อันนี้ใบเขาไม่ตกนะคะ ใบเขาเด้ง แต่ว่าคือต้นนี้เนี่ยเขาไม่ได้อยู่กลางแดดเหมือนต้นเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ เราก็รดน้ำชุ่มพอสมควรค่ะตรงนี้ แล้วประกอบกับการที่เขาไม่ค่อยได้โดนแดดนะคะ ตรงนี้เขาอยู่ใต้ร่มไม้ จะโดนแดดบ้างก็ช่วงสายๆถึงบ่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็เลยใบไม่ตกค่ะ เปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้นะคะ จะเห็นว่าใบตกเห็นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าเขาใบเขาเด้งขึ้นมาไหมนะคะ แต่ตอนนี้คือรดน้ำให้เขาก่อนนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ พอดีว่า เมื่อวานนี้นะคะที่เราทำการรดน้ำไว้แล้ว ตอนบ่ายลืมมาดูนะคะ แต่พอเช้ามานะคะ อันนี้เช้าวันนี้นะคะ ใบเขาเด้งขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ตอนเช้าเรารดน้ำลงไปชุ่มมากๆค่ะ ตอนเย็นเราก็เลยไม่ได้รดน้ำนะคะ พอผ่านมาอีกเช้าหนึ่งใบเขาก็ตั้งแบบนี้เลยค่ะ
ภาพนี้เปรียบเทียบให้ดูนะคะ จะได้เห็นภาพชัดนะคะ ก่อนรดน้ำกับหลังรดน้ำค่ะ
สรุปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นจำปีหรือต้นจำปานะคะ ถ้าเกิดว่าใบเขาตกลงนะคะ ใบเขาตก เขาเพียงแค่ขาดน้ำแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็แค่ทำการรดน้ำเพิ่มลงไปให้ดินข้างล่างเขาชุ่มๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้รากเขาสามารถดูดซึมได้นะคะ เพราะว่าน้ำอยู่แค่ที่ผิวดินนะคะ แล้วรากเขาอย่างลึกลงไปที่ดินข้างล่าง แล้วดินข้างล่างเขาแห้งเกินไป ก็เลยทำให้เขาเหี่ยวแล้วก็ใบตกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ